สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด
เจาะประเด็นในช่วงที่สองนะครับคุณผู้ชมครับในสังคมปัจจุบันบ่อยครั้งนะครับที่มีข่าวผ่านทางหน้าสื่อมวลชนแขนงต่างๆว่ามีผู้เสียหายหรือผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมที่ถูกละเมิดสิทธิ์ถูกฆ่าถูกยิงถูกข่มขืนถูกลุกหลงถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการกระทำซึ่งเป็นความผิดของผู้อื่นโดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นนะครับหรือหากได้ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือเยียวยาทางการเงินเบื้องต้นตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพครับหากตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายจำเลยในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ารับการช่วยเหลือทางการเงินเบื้องต้นจากคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมโดยสามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือได้ที่ส่วนกลางกรมคุ้มครองสิทธินะครับกระทรวงยุติธรรมชั้นสองอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์เขตหลักสี่กรุงเทพนะครับหรือว่าสายด่วนที่หนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดส่วนภูมิภาคนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาค หนึ่งถึงสี่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยาขอนแก่นเชียงใหม่และสงขลานะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันครับ